วันนี้เราจะไปคอนเสิร์ต Colorist
ก็อุ้ยไฟช็อต โอ้ยโอ้ยโอ้ยช็อตอีกแล้ว
ยิงบริษัท
ช็อต คือช็อตคนอื่นเขาไปทั่ววันนี้ไม่รู้ทำไม สีมันน่ารักมาก ปวดเข่ามากคือแก่แล้วอะยืนเอ่ยนั่งเอ่ยก็เหนื่อย สวัสดีค่ะทุกคน
กลับมาพบกับคลิป CONCERT VLOG กันอีกแล้ว วันนี้เราจะไปคอนเสิร์ต Colorist นั่นเอง แต่ว่าเขาไม่ให้เอากล้องไปก็เลยเดี๋ยวนี้จะอัดเป็นโทรศัพท์แทนไม่รู้ว่าภาพกับเสียงมันจะโอเคไหม ถ้าเกิดไม่โอเคก็จะพยายามใส่ซับหรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศว่าในคอนเสิร์ตมีอะไรบ้าง ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดที่ยูเนียนมอลล์นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูเลยว่าจะเป็นยังไง ไป
ทุกคนถึงแล้วก็อุ้ยไฟช็อต เดี๋ยวเราจะมาเอา wristband นะคะ wristband คืออันนี้ เมื่อเมื่อกี้กูบอกว่าได้อะไรนะ สกีม สกีมอะไรวะ สกีม อ๋อ อันนี้ปะ คนละสีเหรอ นี่เราได้สี
กูอ่ะกูรู้มันคือสีพัมกิน
ได้สีอะไร ไปดิ เราจะได้ใบนี้ ทุกคนได้สีอะไรคะ
แต่ว่า
Light green Light green ส่วนคนนี้ได้สีอะไรนะ pumpkin
ไหนวะ
ไปหยิบดิ
สีไหนไว้ที่อ่ะ
ไหน
ขวาล่างวะ
pumpkin
ไม่ก็อันนู้น
คือกูมองไม่เห็นนะทุกคนได้ไปดูใกล้ๆสิ
เดี๋ยว
สวยจัง ไหนพัมกินนะ
หมดแล้วปะ
ความเย็น
ไอ้กูไม่เห็นได้ไง
อายุเท่าไหร่ โอ้
โอเค
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปต่อคิวก่อน เข้างาน เดี๋ยวไปเจอกันในงานเลยครับ เราถึงแล้วค่ะทุกคน งานเขาก็นีออนนะ นี่ ว้าว อยากถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายตรงนี้ดิ ไม่มีเรา ไม่รู้ ขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้เราควรจะไปฟังเพลงหรือเราควรจะยังไงก่อนดี
เราเดินไปเรื่อยๆเลยเหรอ
น่ากลัว
ไหน เราต้องขยับอีกเว้ย
สีมันน่ารักมาก เฮ้ยได้ไง
นี่นี่นี่แขนนี่
อันนี้เวทีเล็ก อันนี้คือฉันเอง
มือมือหัวอีดอกเย่เขามีทีมคนโสดกับทีมคนมีแฟนเวอร์เลยนะ
ไปไหนอ๋อเออเนี่ย เขามีแบบว่าเหมือนแผ่นสีว่าแบบใครโสดใครมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปส่องที่ตรงนี้ แล้วมันก็จะเห็นข้อความ กัน อันนี้เหมือนจะเป็น stage ย่อมย่อมปะ ตรงนี้เป็น stage เล็กๆ คือคนเยอะอ่ะ
อันนี้เขาฟังเป็นตู้ฟังเพลงเหรอ
อ้าวไหนบอกว่าไม่ให้เอากล้องเข้ามา
เอาเหรอ ฟังภาพ
เขาจะมีแบบกิจกรรมนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่า เป็นยังไง เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะลงมาดูข้างล่างหรือเปล่า แต่คือตอนนี้เราอะสายแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะรีบขึ้นไป ขึ้นไปฟังเพลงก่อนนะคะทุกคน ไปค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช็อตอีกแล้ว
ยิ้มตัวครับ
ช็อต คือช็อตคนอื่นเขาไปทั่ววันนี้ไม่รู้ทำไม ตอนนี้ขึ้นมาชั้นหกแล้ว ก็จะประมาณนี้ มีบูธมีใจอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มี
ติดกล้องเลยล่ะ
บูธเจมสัน หนูยี่สิบบวกแล้วหนูกินได้นะคะ
ซื้อได้เลยเหรอเขาขายเหรอ
อันนี้จะเป็นบรรยากาศของชั้นหก ไปไหนอะเราอะคือเราจะฟังใครนะ
ใกล้สุดคือร้านดอกไม้
ตอนนี้มองอะไร ร้านดอกไม้สองโมงนี่
ก็ใช่ไงใกล้ใกล้สุดอะ
ขอดู
เต็ม เนี่ยคุย
ตอนนี้กี่โมง แปดโมงสี่สิบเจ็ด
บ่ายโมงสี่เจ็ด ตรงนี้เพิ่งขึ้น อะไร stage ไหนวะ
ไป
พาสเทล แต่ถ้าร้านดอกไม้ก็สอง
ร้านดอกไม้ ก็คือเราปะ พอสองโมง
ยังยังอีกประมาณยี่สิบ
ไปดูร้านดอกไม้แล้วกัน มาคือมาคือ
มันคือเวทีไหนวะ
มันคือ
พาสเทลนีออน
นีออน
นีออนคือ
นีออนทางไหนล่ะ
นีออนคือ stage A ไหม
ดูแบบ นีออนฮอสอง
อ๋อก็ A สอง
เออ
อันนี้ B เอ้ยไม่ใช่ ฮออ๋อนี่ฮอสองคืออันนี้ ไป เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปดูลานดอกไม้นะคะ นี่ข้างในมีโคโบ ข้างในมีโคโบกับ Yuedpao ด้วย ว้าว เลิศมาก เดี๋ยวรอขึ้นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ตอนนี้ขอไปจับจองที่ก่อน
ให้แกล้งทำเป็นยอมเลยได้ไหม อะไรอะไรไม่เคยจะได้ ดังใจก็ไม่รู้ทำไม ได้โปรดยอมฉันยอมให้ได้ไหม เก็บเธอเอาไว้ ข้างใน รู้สึกแค่ไหน ต้องเงียบ ไว้ รักเราคงไม่ หวนคืนมา ไม่บอกลาจากหัวใจที่ไม่มี จบไปแล้วรักเรา มองย้อนคืนวันแสนเศร้า ด้วยใจ หากเวลาย้อนไป แต่ฉันก็ยังเต็มใจ รักเธอ อยู่ดี
โอเค เมื่อกี้เราฟัง LANDOKMAI แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวต้องไปดูว่าร้านไหนน้อย เพราะว่าคิดว่าคนน่าจะเยอะเกือบทุกร้านเลย โอเค เดี๋ยวพาไปดูว่าเราจะไปกินอะไรกันนะคะ ตกลงว่าเรามากินคาซึยะกันนะทุกคน เมนูที่เราเลือกคือกะหรี่แกงกะหรี่ แกงกะหรี่ไก่ ไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยวหก หนีออกมากินข้าวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเป็นลม แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปดูวงปัน แต่ไม่แน่ก็อาจจะได้ดู PURPEECH ก่อน เลิศ ทุกคนเรากลับขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเราจะแวะบูธ SUNSU หน่อย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือเล่นเกมหรือยังไง แต่ว่าอยากกินอะ บูธอันเนี้ย คือต้องยังไงหรอ อยากกินอะไม่ใช่หรอก เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่าเขาให้ทำอะไร แต่ว่ามันก็มีสแกน คิว อาร์ code นะ มันน่าจะซื้อได้ แต่ว่าเล่นเกมคืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน นอนเอารสอะไร
แต่ละบูธกิจกรรมกันเลยว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง
เท่าไหร่คะ
สองห้าสิบ
โอนมาก่อนได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า
อร่อยแล้ว เยลลี่อันนี้อร่อยมาก ชอบ
ว้าว
เดี๋ยวจะเข้าไปดู PURPEECH น่าจะทันอยู่
เธอ หลอกฉันตกใจฉัน ทุกคนให้รักเธอให้รักเธอใจดวงน้อยดวงนี้เธอเอาไป ว่าไง ทำได้หรอ ในก่อนที่มีน้ำตา ฉันยินดีจะตอบแทนหัวใจ จะได้ยินเสียงที่เธอ คำว่ารักกันกลัวว่าวันหนึ่งฉันจะลืมว่าฉันเคยรักเธอยังไง ใจของฉันจะลืมว่าเราเคยรักกันมาอย่างไร กลัววันหนึ่งเธอกลับมาไม่ได้พบกันใหม่ กลัวฉันจะไม่เสียใจ กลัววันหนึ่งจะหายไป อาจเป็นเพียงแค่คำหนึ่งคำที่เธอเคยพูดในกาลเวลา อาจเป็นเพียงแววตาที่หวานเคยจงบอกให้กับตัวฉัน อาจเป็นเพียงแค่เพลงบางเพลงยังซ่อนความหมายคิดถึงกัน แล้วเธออยู่ที่ไหน แล้วเธออยู่ที่ไหน
ฝากดูแลเธอด้วยความจริงใจ หากในวันใด ถ้าเธอต้องเจอเรื่องใด
ฝากถึงวอนขอให้ลมที่ผ่าน ฝากโอบกอดเธอเมื่อเธอสนใจ หากในตอนไหน ที่เธอไม่มีผู้ใด เธอความรักมันเป็นแบบไหน ฉันว่าความรักมันเป็นแบบเธอ เธอที่ไม่หวานเกินไป ทุกอย่างพอที่มันคงเกินความเข้าใจ เธอที่ดูคล้ายว่าไม่รักกันแต่ยังคิดจะอยู่ทุกวันเธอที่ไม่ กับใครแต่ให้เป็นเธอได้ไหมคนที่มันเหมือนกัน
คือเราพักยกด้วยการกินอันนี้ แต่ว่ามองไม่เห็นเลยนะกล้องอะ เห็นไหม ต่อไปเป็นต่อไปเป็นปัน ปวดเข่ามากคือแก่แล้วอะ อร่อยมาก
ได้เพียงที่เธอที่ยังรู้สึก เป็นเพราะฉันเองที่หมดใจไม่ง่ายฉันไม่ได้รักเธอเหมือนก่อน เธอไม่ควรต้องเจอแบบนี้ จะไม่ขอให้เธอเข้าใจ ไม่ได้ขอให้เธอไป แค่อยากให้รู้ว่าฉันเสียใจ ที่ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริง ขอดูมือทุกคนสูงที ฉันรักในความไม่ perfect ของเธอแบบที่เธอเป็นของเธอโดยที่ฉันไม่เคยรู้ตัว I'm falling in love with you สิ่งเดียวที่ฉันนั้นรู้ และเธอคือสิ่งที่ฉันเอามามาแสนนาน
พี่เจฟเขามีคุณวันเสาร์ เราเป็นคุณวันแรกนะครับผมนะ Day one ช่วยกันครับ
ฉันได้ไหมว่าที่รับ ก็ตลอดไปมันไม่มีจริงคนเคยพูดที่สุดก็ทิ้งไป รู้ดีถึงเขาจะบอกว่ารักฉันมากเท่าไรแต่ตลอดไปไม่มีจริงคนเคยพูดที่สุดก็ทิ้งฉันไป รู้ดีถึงเขาจะบอกว่ารักฉันมากเขาก็ไป คงไม่มีวันวันนั้น ที่ฉัน จะได้กอดเธอไว้ พร้อมกัน
แม้ว่าเธอเป็นเกมที่ใหญ่แต่แค่ได้เอาชนะหัวใจต่อให้ฉันเหนื่อยเท่าไรทำทำไปเท่าไรก็กลับต้องแพ้คนอย่างเขาคิดเสมอว่ารักเป็นเกมแต่วันสุดท้ายฉันมีแค่เราแต่จะเป็นฉันที่เธอไม่เอาแต่เขาไม่เคยต้องทำอะไร
ได้เธอไหม ไม่เป็นไร เมื่อไรที่เธอเปลี่ยนแปลง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะกี่ฟ้ากี่นาที ฉันจะเยียวยา แม้จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกัน แค่รู้ไหม ใครสักคนเข้ามาแม้เขาจะแสนดีได้ที่ใจของฉัน เอง ที่มันยังคิดถึงเธอมากจนเกินไป มันเหลือที่ให้ใคร ลงมา ต่อให้เขาจะดีแค่ไหนก็ไม่อยากลบออกภาพเธอในใจ จองพื้นที่ข้างใน เดิม ยังไม่รู้จะลืมเรื่องราวได้ยังไง มาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปเธอมาขโมยรอยยิ้มทุกครั้งยิ่งทำให้ต้องหวั่นไหวแค่เพียงชั่วคราวแล้วเธอก็หายวับราวกับดอกไม้ไฟ สวยงามแค่ไหนไม่เคยจะได้หัวใจ Hey.
ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคย
วันที่ฉันมีเธอ ดังๆ แฟนเก่าเหี้ยๆงั้นลืมไปเลยครับผม แต่ทำไมทำไมต้องจำว่าเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลาที่ยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ฉันลืมไม่ได้จริงๆก็ยังไม่หลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเป็นลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร โอ้ ยังดูคล้ายๆว่าสั่นมองเธอแล้วใจมันหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่กลับข่มใจไว้เอาจริงๆฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป โอ้ เรื่องความรักที่ทำให้เรานั้นเสียใจแต่ยังคนยังคอยจะหาไป จะไม่เจอทั้งทั้งที่รู้ว่าสุดท้ายที่เรายังอยู่ โอ้โอ้โอ้ โอเค ดีเจรันดีเจรัน ตอนนี้จะพี่น้องผมน้องพี่พี่น้องอะไรเธอที่มันนำวันจะใช้ที่สองยังน้องต้องมองที่อย่ากลัวไม่ใช่ประกาศไม่มีทองมีก็มีข้าวข้าวมีข้าวแล้ว ลูกไปรอพอกันเลยโทษจะกินเช็คกันแถมเอาเทนดันทำของเกียร์เฟอร์รี่โบกันดีโบกันดีเซดี Oh yeah ขอสักเลยเช
เพราะว่าเธอคือนางฟ้า ขอดูแรงมือสองมือ one two ที่สองมือ วันนี้ทุกอย่าง เธอก็เอาใช่ครับ ฉันรู้ตัวเธอเป็นสายความหมายในใจ
รักเป็นที่การลองใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว กันเล่นลีดขอเสียงหนึ่งทีฮะ Hey, let's let go to the love of you. So hard in here, so side down to stop in here. Everything about you, what you need to hear. Yo, go, let me be the one. You and me, let's back ไปด้วยกันคุณคนเดียวที่วนเวียนอยู่ในฝันไม่ว่าหลับหรือว่าตื่นฉันมีคุณอยู่ในนั้น Now I go up and please say that let's ride together. Let's do it รักผมจะไม่เธอฉันจะดูแบบแบบผมและเธอทั้งหัวใจจะรู้กันไม่หนึ่งเดียวไม่เจ้าชู้จะรักคุณแค่คนเดียวจะต้องวันและพระจันทร์มันก็เหมือนเวลาที่จะผ่านไปสักแค่ รู้ว่าตอนไหน มันได้ได้ยิน แสงไฟสะท้อนไม่ออกกลาง ฉันฉันฉันทนไม่ไหวเลยต้องเข้าไปทักทายแค่ที่ฉันรู้รู้ว่าเธอมีใครฉันบอกให้เธอให้รู้ว่าเธอน่ารักเพียงใดฉันไม่ได้ใจตามคงไม่ฝันเสียใจ ถ้าเราต้องเจอกันในคืนนี้ฉันเองก็ขอแค่เพียงให้เราได้มาพูดจาไม่รู้บ้างตรงไหนคนสุดท้ายไม่ใช่ของเรา มีโอกาสที่เราจะได้มาพบและใช้เวลา ด้วยกันสักครั้ง โอ้ที่รักฉันใจเย็นก่อน อย่าใจร้อนเพิ่งตัดสินช่วยฟังผมอธิบายสิ่งที่คุณเห็นมันไม่ได้มีอะไร แฟนคลับสาวๆเธอที่เกินกันไปฉันน่าจะทำให้คุณเข้าใจตัวผมผิดไปอยากจะขอไม่ได้ทำให้ต้องมาทุกข์ใจอะไรไม่รู้ แค่เธอ มีแค่มีแค่เธอเลย แค่เธอ มีแค่มีแค่เธอเลย สิ่งหนึ่งที่ฉันไม่มีใครเข้าใจ ทำไม พระเจ้าปากคุณไม่ได้สวยงามเหลือเกิน Baby คิดถึงใจฉันเจอเธอสักหน่อยเธอหากว่าพรุ่งนี้เธอไม่เปลี่ยนไปอย่างนี้พบเจอกันไงดี Baby คิดถึงเธอให้ฉันเจอเธอสักทีเพราะมันคือที่เธอจะเจอแค่ใจคิดถึงเธอไม่ไหว ถ้าหากได้รู้เธอจะไปจะไม่รักไม่มาเสียใจให้เธอเห็น ต่อให้รักนานเท่าไรคนที่คบก็ทิ้งกันไปอยู่ดี โอ้พอแล้ว กับการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ ต่อให้ฉันรักเธอเท่าไรแต่สุดท้ แล้วเธอก็ไปอยู่ดี เพราะสิ่งที่เธอฝากไว้ ยังคงเหลืออยู่ ข้างในฉันรักแต่เธอฝากใจ และไม่ว่าโลกร้ายจะไม่เปลี่ยน วันเวลาล่วงเลยฉันยังคงติดอยู่ข้างใน ห้องหนึ่ง ยังคงว่างเปล่ายังสะท้อนเรื่องราวฝังใจยังเก็บมันเอาไว้ ไม่อาจจะหนีออกไป จนเวลาล่วงเลยฉันยังคอยอยู่ยังคงลองทบทวนค้นหาคำตอบที่ตัวฉันนั้นรู้สึก ว่าฉันนั้นคงหยุดมันไม่ไหว แค่อยากจะหนีออกไป มีเรื่องราวมากมายที่เก็บไว้ ที่ฉันเองต้องการจะบอก สิ่งที่เธอไม่ได้อยู่เห็นมัน มันต่างจากเดิมที่เคยเข้าใจ ที่ใดมีความรักอยู่บ้างนั้นก็คงดี ที่ดินแดนหนึ่งที่เรา ถ้าหากที่ดินแดนนั้นมีความรักก็คงจะดี โอ้จะได้ไม่ต้องจินตนาการ ที่ใดมีความรักอยู่บ้างนั้นก็คงดี ที่ดินแดนหนึ่งที่เรากำลังจะไป ถ้าหากที่ดินแดนนั้นมีความรักก็คงจะดี โอ้จะได้ไม่ต้องจินตนาการ
จบแล้วทุกคน
เย้
อะไรอ่ะ
ฟิล์มกระจก
ฟิล์ม
อ๋อ แต่จริงๆแล้วอีกฮอนึงยังไม่จบนะแต่หนีออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวคนเยอะ เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ล้ามากค่ะแต่สนุกมาก
คือมันสนุกนะทุกคนแต่ว่า
มันล้า
มันเหนื่อยอ่ะ คือตั้งแต่เช้า เออ เที่ยงวันเที่ยงคืนอะแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่แล้วอ่ะ มันแบบ ยืนเอยนั่งเอยก็เหนื่อย เอาเป็นว่าสนุกมาก เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านแล้ว
ลงสามก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คลิปหน้าเป็นอะไรก็ฝากด้วย บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วไม่ไหวแล้วจบ